สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่ะสำหรับ อี พี ห้า
อา
ดูเดือดเช่นเคย
ใช
อี พี นี้เป็น
่
อี พี ที่เขาแบบให้แบบขยายวงกว้างเนาะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะติ
คือ เหมือนกับออกจากวงกว้างอะไรสักอย่าง
เหมือนเหมือนเหมือนตีความก็คือเหมือนกับว่าทำยังไงก็ได้ให้โชว์ของเราน่ะเข้าถึงคนที่แบบ
ทุกคน
กว้างขึ้นเออก่อนหน้านี้มันจะมีแค่
อืม แฟนบางกลุ่มอะไรเงี้ย
ยุค มันจะมีแค่ยุคเก้าเอ่อเก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์เนาะ
อืม
สาม สามกลุ่มนี้ที่โหวตให้ทีเนี้ยเขาเพิ่มคนที่โหวตเข้ามาก็คืออายุเหมือนกับอายุมากแล้วก็อายุน้อยด้วย
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบศูนย์ศูนย์
ใช่แล้วก็มีแบบเด็กตัวเล็กๆอืมคือมันก็เลยทำให้เกิดอันนี้ขึ้นมาเป็นแบบคีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน
สิบอา เขาเรียกว่า ธีมการแข่งขัน
เออนั่นอ่ะกติกาในรอบนี้นั่นแหละก็เลยเหมือนกับว่าจะทำยังไงให้มันได้คะแนน
กติกาในรอบนี้ เออ ใช่
ในทุกๆกลุ่มก็เลยต้อง create โชว์ให้มันแบบว่าอาจจะ
น่าสนใจดึงดูดทุกกลุ่ม
อ่า adapt เออให้มันดึงดูดอาจจะเอาเพลงเก่าเหมือนที่เตงพูดอ่ะอาจจะเอาเพลงเก่ามาแบบปรับให้เข้ากับให้ให้แบบว่ามันเป็นเพลงที่คนอายุเยอะติดหูรู้จักอืมแล้วก็ทำจังหวะดนตรีให้เด็ก
เออ รู้จัก อืม แล้วก็ ให้เป็นรุ่นใหม่ เออ
ใช่เห็นไหมก็คือทุกคนส่วนมากก็จะทำประมาณนี้เนาะเอออย่างที่เต็งเดาไว้ทีนี้มันก็จะมีหลายๆทีมที่ปรับปรับทั้งแบบแหวกออกไปทั้งแบบไม่เอาแหวกมากแต่ก็แบบเพิ่ม
ใช่ อืม
skill อะไรให้มันแบบน่าสนใจเนาะอย่างอย่างทีมคู่แรกเลยจะเป็นวง
ใช่
penicillin เนาะ
อืม ๆ กับวงใหม่
กับวงใหม่ที่เข้ามาก็คือวง
Rainbow
อ่านั่นแหละวงเรนโบว์แล้วกัน
Chamber Vocal อะไร เอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Vocal Singer อะไรสักอย่าง
อืม เออประมาณนั้น
อืม
ก็วงวงของพี่ penicillin เนี่ยก็คือเพิ่มความร็อกเข้าไปเนาะใช่ไหมเป็นแบบความร็อกเข้าไปดนตรีแบบ
ใช่ แล้วมีแบบย้อนยุคมีเออ
เหมือนดิสโก้สมัยก่อนที่เราฟังแล้วเราจะคิดถึงผู้หญิงสมัยก่อน
เนาะเรารู้สึกส มีความสุข
สนุก
มีความสนุกร่วมด้วยอยู่นะอืมเหมือนถ้าอยู่หน้าเวทีก็ต้องเต้นอะ
อืม ใช่ใช่ เอ่อมี dance กันแหละมีโยกโยกโยกบ้างอะไรอย่างงี้ก็สนุกเป็นเป็น
เออ ใช่
แล้วก็มีเหมือนเอาเครื่องดนตรีพวกอ่าแซกแซกโซโฟนกับตัวทรัมเป็ตเข้ามามันก็จะแสดงมันเวลา
เออ
เวลาเป่ามันจะมีความคิดถึงเธอเพราะว่าจังหวะเพลงก็แบบ
เออ เหมือนเซกซีเลยเนาะ
เออแล้วก็มีแบบเสียงของแซกโซโฟนเข้ามาก็สนุกนะเป็นเพลงที่
อา ใช่
ก็ก็ถือว่าเปลี่ยน
เอนเทอร์เทนได้ดีอะวงนี้อะดีมาโดยตลอดอืม
เปลี่ยนใช่เปลี่ยนจากจาก part ก่อนๆที่เรารู้สึกว่าเพลงเป็นแบบว่าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเออทีนี้ก็อีกวงหนึ่งอ่ะเขาจะมาสาย
อืมเป็นแนว อืม
vocal เลยเนาะเป็นประสานเสียงแต่เขามีเซอร์ไพรส์
ใช่ ประสานเสียง เออ
ก็คือมีแบบว่าเหมือนกับกลุ่มของคนอายุน้อยมาด้วยคนอายุวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกับเหมือนเป็นครอบครัวเขาด้วยนะอืม
อืมๆใช่ไหมที่เขาบอก
มาร้องร่วมด้วย ใช่
มันก็เลยดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูอบอุ่นที่ทุกคนจับมือกันแล้วก็ร้องมันมีพลัง
เอ อ เออ ใช่ ดูมันแบบ
เออ
อืม เป็นเพลงเพลงมันยิ่งใหญ่
เพลงมันให้กำลังใจ
เออ
ใช่เพลงมันเป็นเพลงให้กำลังใจพอทุกคนฟังแล้วมันจะรู้สึกแบบ
อืม เออ
สกินแบบเขาเรียกอะไรแบบกินใจทัดใจเออทัดใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาชนะไปได้คะแนนไปสามศูนย์
ทัชใจ เออ เนาะ สามศูนย์เลยนะ เออโหดมากเลย
คือได้คะแนนทั้งรุ่นเด็กรุ่น
เออ
วัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่เลย
ใช่
เออแล้วก็อีกวงหนึ่งวงเอ้ยอีกคู่หนึ่งคู่ที่สองก็คือวง
ใช่ ร็อก
blackace กับ
กับ
Rocket Girl ซึ่ง Rocket Girl อ่ะเป็นคนได้เลือกว่าจะแข่งกับใครเนาะ
อืม ใช่
น้องก็เลยเลือก blackace กันโหวตโหวตเลือก
ใช่
blackace กัน
อืมระหว่าง เอส เอ็น เอช กับ blackace เนาะที่น้องเลือกกัน
ใช่ใช่ที่เขาอยากจะเลือกเพราะว่าอะไรเขาเคยแข่งกันแล้ว
อืม ใช่
เอ่อก็เปิดด้วยเอ่อ Rocket Girl เนาะใช่ไหม Rocket Girl เปิดก่อนปะ
หรือ blackace
Rocket Girl
เออ Rocket Girl อา
Rocket Girl เปิดก่อนนะ
ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ Rocket Girl เปิดก่อนแล้วก็เปิดได้ว้าว
ใช่
น้องเปิดแบบว่าเหมือนเหมือนกับตอนแรกอ่ะจะมาสไตล์แบบแซบเนาะ
เออ เซกซีแซ่บ
มันจะมีลาวใช่ไหมทุกคนก็จะยืน
ๆเออ
pose แบบ pose เซ็กซี่เลยทุกคนจะ inner ออกมาเซ็กซี่สวยฉันสวยฉันเลิศฉันปังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบท่าที่น้องอันนี้เป็นเป็นอะไรนะเป็นตัว
เออ บาร์เป็นอืม
แล้วน้องแบบรอดอย่างเงี้ยทุกคนจะแบบโอ้ขนาดท่ารอดยังเซ็กซี่
เออเซกซี แล้วก็มุมกล้องหลาย ๆ มุมสวยมากเลยอือ
สวยเนาะ แล้วจะแบบว่าการการเล่นกล้องอ่ะก็จะเป็นอีกวงหนึ่งที่รู้สึกว่าจิกกล้องแตกอ่ะ
เออ ใช่
ใช่ทุกคนเล่นกล้องเก่งมากแล้วก็พอแบบพอช่วงต้นอ่ะเซ็กซี่เนาะแล้วก็จะมาช่วงแบบว่าเริ่มแบบว่าสดใสขึ้นแล้วก็กลายเป็นขี้เล่นขึ้น
เออเริ่มมี ใช่ ขี้เล่น
ขี้เล่นมีท่าแบบที่เป็นน้องซันนี่เป็นคนออกแบบ
เออ เช็ดน้ำลายแล้วก็จูบอะไรไม่รู้สักอย่างน้องบอก
ใช่ ซึ่งน้องบอกว่าน้องเอามาจากที่น้องอยู่ในรายการที่ทุกคนจำน้องได้ตอนนั้นอะที่น้องออกมาเต้นกับเพื่อนเต้นขี่จักรยานอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบอะไรปะแป้งอะไรของน้องอะใช่พอพอท่อนมีท่อนเอ่อสนุกสนานแล้วเนาะแล้วก็ท่อนแบบกวนๆแล้วก็มีการเล่นเขาเรียกอะไรโรลเลอร์เบดอะโรลเลอร์เบดใช่ไหมที่เป็นล้อสเก็ตบอร์ดเอ้ยไม่ใช่
เต้น อา อืม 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 สเกต หรือเปล่า ไม่ใช่สเกตบอร์ดเล่นสเกตเฉยๆ
สเก็ต สเก็ตอ่ะโอเค
เขาเรียกว่าสเกตเปล่า อืม น่าใช่ รองเท้าสเกต
โรลเลอร์สเก็ต
เออ น่าจะใช่
สักอย่างอะไร
อืม
ใช่ แล้วก็มีเหมือนกับ skill ตรงนี้ด้วยที่ทำให้มันน่าสนใจ มีการเล่นแบบเออสด่ใส
ใช
แล้วก็น้องน้องลุงเนาะ น้องเมืองเจียวออกมาตรงกลางหมุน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 
อืมแล้วก็หมุนเออ
แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆ แบบว่าทำให้ตรงตรงเนี้ยอาจจะได้ใจของทั้งคนที่เป็นรุ่นเก่าที่เขาเคยเล่นเครื่องตรงนี้
อืม
แล้วก็เด็กๆก็จะชอบตรงนี้
ใช่ แล้วก็มีช่วงที่มีฟรีสไตล์ด้วยของแต่ละคน
อ่าๆ
มีช่วงแบบปล่อยฟรีไง ที่มีแจกลูกโป่งอะไรเงี้ย
อ่า ใช
เห็นซันนี่เต้นอยู่
่
อยู่
เออ ซันนี่เต็มที่มาก
เออ
ส่วนอีเหมือนกัน ส่วนอีก็เต้นแรงมาก
อือ เราไม่รู้เลยว่าเขาเจ็บขานะซันนี่
เนาะ
อา เต้นแบบ
น้องแบบ
อืม
เป็นมืออาชีพมาก
มี Spirit มาก
ใช่ใช่
เออ
ทุกคนเต็มที่ไม่เหมยไม่เหมยฉีก็คือเต้นแบบเอาตายมากเนาะ
อา
เราว้าวกับเหมยฉีบ่อยมากน้องเต้นดีมากอะ
ใช่ ตั้งแต่ตอนเปิด
ใช่
ตอนกล้องมัน close up หน้าน้องแบบ โอ้โฮ
คนรู้
กล้องแตกไปกี่ตัวไม่รู้ อืม
<laughs> จิกกล้องแตก
ใช่
ใช่ คู่นี้ก็
ค่อน
อ่าลืมพูดถึง blackace
อืม blackace blackace ก็
อ่าต่อไปวง blackace ก็เหมือนกับว่าจะมีสมาชิกหายไปคนนึงใช่
ใช
เพราะว่าด้วยเนื่องเนื่องด้วยเหมือนกับความคิดเห็นไม่ตรงกัน
่
เหมือนกับว่าน้องคนที่หายไปน่ะ
อืม
เขามีความคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากจะปรับ
ออกจาก
ออก
Idol บอยแบนด์
ออกจาก เออ ออกจาก
Idol ภาพลักษณ์ Idol
อ่า ออกจากภาพลักษณ์ไอดอล ออกจากภาพลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับวงเขาสร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้
อืม
ด้วยความอาจจะความเท่ความแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเหมือนกับ stage เนี้ย น้องที่น้องทีอะไรนะ ทีมิวมิวทีเนี่ย
อืมอืม Milk Tea
น้องอยากให้มันแบบฉีกเป็นความแบบสดใส ความร่าเริง เพลงอะไรนะโชคดีอะไรสักอย่าง
อืม ใช่ๆ
ขอให้โชคดี เหมือนเป็นเพลงอวยพรแบบวันปีใหม่
อืม
วันตรุษจีนของเขาอะ วันปีใหม่
อืม
ใช่ ก็เลยเหมือนกับน้องก็เลยสละสิทธิ์ออกไปเนาะ แล้วก็ทุกคน แต่ว่าทุกคนก็ดู happy กับแบบการได้แสดงตัวตนอย่างนี้ออกมา
ใช
เหมือนที่น้องบอกว่าทุกครั้งที่เหมือนซ้อมเต้นแล้วจะเหนื่อย
่ แต่ก็ค่อนข้างเห็นใจวงนี้นะ เพราะเหมือนแบบ
อืม
ได้ เขาไม่ได้โทษคนนั้นนะ แต่แต่แต่
อ่าอ่า
แต่ถ้าคนนั้นน่ะ ถ้าในมุมมองเขา ถ้า ถ้าแบบ เฮ้ย ยอมกัดฟันสักหน่อย แสดงให้มันจบ
อืม
แล้วค่อยออกไปก็ได้ อะไรเงี้ย
เพราะว่าละพอน้อง
มันได้ปรับเปลี่ยนไง
ใช่ พอน้องคนนั้นอะออกไปปุ๊บ เหมือนกับน้องได้ซ้อมมาแล้วสักพักหนึ่งใช่ไหม แล้วน้องออกไป
ใช่แล้วเหลือไม่กี่วัน วันครึ่งอะ
ใช่ ก็คือทุกอย่างมันต้องปรับอะเนาะปรับทั้ง่
ใช
การท่อนร้อง
ทั้งการเดินการนั่นการนี่ ตำแหน่งอะไรมันต้องปรับหมดไง
อืมอืมใช่ใช่
มันก็เลยค่อนข้างที่จะ อาจจะมีเวลาน้อยเกินไปในการเปลี่ยน
อืม
แพตเทิร์น ใหม่ ๆ มันต้องจำ
ใช่ น้องคนนั้นก็เลยรู้สึกเหมือนจะจำพลาดทำพลาดด้วยน้องก็เลยรู้สึกแย่ด้วย
อืม อือใช่รู้สึก โทษตัวเองอีก
ใช่ใช่ใช่
อืมน้อง จนน้องอยากขอออกจากรายการก่อน น้อง โอ้ ผมทำ
ทำพลาดใช
ขายหน้า เย่อะมากเลย ผมขอออกไปได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่เพื่อนก็ปลอบใจอยู่ ก็เข้าใจนะว่ามันอาจจะมีการไม่เข้าใจกันในทีมเนาะแต่มันก็
อืม
อืม เป็นเรื่องปกติแหละ
มันเป็นเหมือนกับบางคนด้วยความที่มีความคิดของตัวเองสูงมากๆ เขาตั้งเหมือนเขาก็ตั้งเป้าตั้งความหวังกับวงของเขาว่าเขาอยากจะให้มันชนะ
อืม อืม ใช่
คือสิ่งที่น้องคนนั้นคิดก็คืออยากให้วงชนะ แล้วก็ถ้าทำแบบนี้มันจะชนะหรอ อันนี้คือในมุมของน้องคนนั้นไง ไม่อยากให้ทำแบบนี้ไม่อยากให้ปรับอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
ใช่ มันก็เลยเกิดความแบบนั่นแหละขัดแย้งกัน
กันนิดหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเรามองในมุมของความเป็นมืออาชีพ น้องก็ควรจะแบบว่า ทำให้มันเสร็จ
แสดงให้เสร็จ ใช
ใช่เพราะไม่งั้นมันจะกระทบกับคนอื่นไปหมดอืม
่ ถ้าโดยปกติถ้าสมมุติถ้าเพื่อน ๆ เรา ใช่ไหม มี เจ็ดคน
อืม
แล้วเขาชอบ หก คนอะ ยังไงเราก็ต้องทำตามใช่
อ่าเราก็ต้องเคารพเนาะเคารพการตัดสินใจของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปก่อน
อือใช่ๆอืม
ให้มันความเป็นทีมอ่ะให้มันสำเร็จให้มันจบไปก่อน
อืมใช่ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาว่ากันว่า เออ เห็น ได้แบบ เฮ้ย มีจุดบกพร่องตรงไหนค่อยมาปรับแก้
อืมอืม อืม
หรือไม่ก็ในรอบหน้าก็เอา ส ความคิดเห็นของอีกคนหนึ่งอะลองมาแสดงดู
ใช่
เออปรับ
ใช่ใช่
ปรับกันไปอืม
อืม นั่นแหละมันก็เลยทำให้เหมือนกับแล้วมาเจอมาเจอวง Rocket Girl ซึ่งวันเนี้ยเขาทำได้ดีมากๆ
อืม เขาปัง
เขาปังมาก
เออ
ก็เลยคะแนนก็เลยเหมือนกับสามศูนย์ไปเลยอะ
ใช่ เออ
แล้วคะแนนมันห่างเยอะอะเนาะคะแนนที่คนโหวตมันห่างเยอะ
อืมมี มีช่วง
ช่วงที่สองอะช่วงแปดศูนย์เก้าศูนย์ห่างกันแบบ
แปดศูนย์เก้าศูนย์ ได้สาม มั้ง
อืมใช่ใช่
เยอะเกิน อืม แล้วก็มีคนโหวตไม่เยอะ
อืม
ไม่เต็มด้วย มันก็เลย คะแนนก็เลยอาจจะหาย
อืม
ก็เลยแพ้ไป
ใช่
สามศูนย์
ใช่ใช่
เนาะ
เสียดายมากยังไม่ได้เจอไลท์เลยอ่ะ
เออ ก็อยากให้เจอเนาะ ถ้าเจอกันตอนเต้นแข็งแกร่งอาจจะสูสีนะ
อืม
เพราะว่ามุมกล้อง
จริง
มุมอะไร ท่าเต้นอะไร โอ้โฮ มีแต่เซอร์ไพรส์เราหมดเลย
เพราะเป็นวงที่เราค่อนข้างยอมรับเนาะเราสองคนอะยอมรับน้องๆว่าน้องๆเก่งมีของแบบทั้งคนที่แรปก็แรปเก่งคนที่เต้นน้องจอนแล้วก็หลายๆคนที่เต้นเก่งมากบีบอยอะ
ใช่ๆ ๆยอมรับๆเออ เออ อืม เขาเต้นเหมือนกับอืม เหมือนเต้นไปคนละแนวกับ RIIZE เลยนะเป็น B-boy
อืมใช่เออ
เออเก่งเก่ง B-boy ขนาดจือกวางยังยอมรับเลยว่า
เป็น
ผมอยากเต้นเหมือนเขาอืม
อยากเต้นเหมือนเขา
ได้บ้าง อะไรเงี้ย อืม
คือวงดีแต่ว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีคนดันน้องเนาะสงสารมากที่น้องพูดว่าไม่มี
ใช่ๆๆ
เอ็ม วี สักตัว
เออ น่าเศร้าอยู่นะ
คืออ่า
ทั้ง ทั้งที่ตอนแสดงมุมกล้องอะไรก็เหมือน เอ็ม วี เลยนะ
ใช่น้องสร้างแบบน้องเขาเรียกอะไรนะน้องควบคุมการ
ใช่
การแบบมุมกล้องเองด้วยเก่งอะ
หรือว่าไม่ค่อยมีทุนสนับสนุน ไม่แน่อืม
ประมาณนั้นซึ่งน้องอ่ะเดเดพร้อมกับไลท์เลยนะสองพันสิบเก้าใช่เขาเข้าไปดูไทม์ไลน์แต่ยังไม่ได้ดูรายการหรอกแต่ว่าไปดูว่าน้องเดปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันไลท์
อ๋อเหรอ อืม แต่เห็นตอนสุดท้ายตอนที่น้องจะออก RIIZE ก็บอกอยู่ โอ้ อยากแข่ง ยังไง พวกเราอยากแข่งกับวงคุณมากเลยสักอย่าง โจเจหนานบอกอยู่
ใช่พวกเราก็อยากดูค่ะ
อืม อยากมีโอกาสได้แข่งกัน อืม
น้อง
เสียดายอยู่
น้องคนนั้นพูดอยู่นะว่าก่อนที่จะก่อนที่จะออกไปอ่ะน้องบอกว่าขอแบบความความหวังของน้องคือขอแค่คนรู้จักเขาเพิ่มอ่ะเขาว่าน้องทำสำเร็จนะตรงเนี้ย
ใช่
มารายการเนี้ยน่าจะได้แฟนคลับเพิ่มตกแฟนคลับเข้าด้อมได้เยอะอยู่นะ
เยอะ ใช่ยังไงก็เยอะ
ใช่ใช่
อืม รู้สึกว่ามีความสามารถหมดเลย
อืม จริง
อืม
มีของแต่ว่ารอวันที่มีผู้ support แหละอืมแล้วก็โอเคคู่ที่สามคู่สุดท้ายเนาะคู่ของไลท์กับ
เฉิดฉายอืม อืม S
กับเอส เอ็น เอช สี่สิบ
เอส เอ็น เอช อา
แปด ใช่ซึ่งเขาเคยเจอกันไปแล้ว
อือใช่
เจอกันไปแล้วแล้วก็ เอส เอ็น เอช เนี่ยก็คือแพ้ทุกรอบ
ใช
แต่ว่ามีค่รั้งหนึ่งที่ได้หนึ่งคะแนนจากไลท์ที่เขาภูมิใจมาก
อืมใช่ คือคนที่ตีไข่แตกจาก RIIZE ได้
ใช่จากที่ไลท์เขาไม่เคยให้คะแนนเอ่อเคยเสียคะแนนให้ใคร
เออไม่เคยเสียคะแนนใคร เออ
วันนี้ก็สามศูนย์ไลท์ชนะไปสามศูนย์
ใช่ ซึ่งน้อง วงน้องผู้หญิงอะเอส
อืม
เอ็น เอช เนี่ยได้แสดงก่อน
แสดงก่อน
เรารู้สึกว่าตอนแรก ๆ อะมันว้าวมาก
เหมือนที่พูดเหมือนที่พูดไปในรีแอคเลยทุกคนคือเรา
มันรู้สึก เออใช่ รู้
เรารู้สึกว่ามันเฮ้ยตอนแรกอะเปิดแบบขนลุกเลยเนาะคนที่ถือไม้เบสบอลอะ
ใช่ แล้วมันเดินแบบเหมือนหุ่นยนต์อะ เดินพร้อมกัน
ใช่ใช่ตอนเดินออกมา
เหมือนเข้ากับธีมน้องเลย เหมือนน้องเป็นหุ่นไซเบอร์อะไร
อืม
นั่นแหละ อืม มันรู้สึกว่ามันมันไปด้วยกันได้กับธีมที่น้องพูดมา แล้วทีนี้
อืม
พอไป <chuckles> พอเริ่มไปเรื่อยๆมันเริ่ม เอ้า มันเหมือนออกออกทะเลไปเนาะ มันเหมือน
อืม
ไม่ไม่อยู่ในธีมน้องเหมือนเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่ไหม
อืม
เป็น
คือน้องเปิดมาเหมือนกับว่าจะมีอะไร
ใช่
เหมือนเปิดมาให้ความหวังคนดูอ่ะเธอแบบว่าเฮ้ย
ตอนแรกมันว้าวไปแล้ว
เราเออเราจินตนาการว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ในในโชว์เนี้ย
เออ
ไม่มี <laughs> มันไม่มี
ใช่ เออ มันไม่มี มีแค่ตอนแรกแค่นั้นถ้าเดิน
ใช่ คือมันไม่มีท่าที่มันสะดือสะสะสื่อออกมาว่าเป็นหุ่นยนต์หรืออะไร มันเป็นท่าเต้นเฉยๆ แล้วก็การการเต้นของน้องๆอ่ะมันไม่ได้ดูแข็งแรงขนาดนั้น
มันอาจจะเป็นที่ว่าที่ตอนแรกน้องทำให้ความหวังเราขึ้นสูงไปเลยอ่ะ
หรอ
ใช่ไหม
เราหวังอะเนาะเราแบบ
เออใช่เราหวังว่าเอ้ยตอนแรกเนี่ยโอ้ว้าวปุ๊บไปมา มันเริ่ม drop ลงเยอะเยอะเยอะแล้วรู้สึกว่ามีความผิดพลาดอยู่นะ
ใช่
เออ
คือมันทั้งเรื่องการเต้นที่ไม่พร้อมกันเนาะ แล้วก็ความแข็งแรงของท่าเต้นที่ยังไม่มากพอ แล้วก็การแปลต่างๆของน้องอะยังไม่เป๊ะ ยังไม่แม่นเท่าไหร่ ช่องไฟอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่
ก็อย่างที่เขาบอกเลยว่าโชว์ที่สองอ่ะทำมาได้ดีพอออกมาทีละชุดไง
ใช่ไหม
เออที่ดีมากๆที่เขาให้ให้ดีกว่าไลฟ์ในช่องนั้นอ่ะก็คือน้องออกมาแล้วน้องตาน้องจิกทุกคนไงกลุ่มละสี่ห้าคนออกมามันแสดงได้ดีแล้วตอนนั้น center เขาโอ้โหปังอืมปังมาก
ใช่ใช่
แล้วพอมาแบบออกมารวมกันหมดมันรู้สึกว่า <laughs> เหมือนอย่างที่น้องเขาเม้นกันเลยว่าที่เขาให้คนคนที่เป็นแฟนคลับไปเม้น
อ่าวันที่สอง
เหมือนกับไม่ได้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนรังผึ้งอะเนาะคุณบอก
เออ
มันก็นั่นแหละน้องอาจจะต้องพัฒนาไปไปในด้านการเต้นอีกอีกเยอะแต่ว่าเรื่องการแสดงออกทางสีหน้าแววตาน้องๆทำได้ดีตลอดใช่โอเคแล้วก็วงไลท์วงไลท์ที่แค่เห็นชุดวันนี้เราก็คาดหวังมากเลยว่าต้องปังเพราะว่าชุดเท่มาก
ใช่
เจ้าล่างเหมือนการ์ตูนที่หลุดเป็นการ์ตูนที่หลุดออกมาจากแบบหนังสืออะหนังสือการ์ตูนอะแบบ
พระเอก
การแต่งหน้าเออแกนการทำผมของน้องปิดตาข้างนึงแล้วก็กรีดตาแบบโอ้เท่มากวันนี้
แล้วเซอร์ไพรส์หลายๆคนอยู่นะ
ใช่ใช่
การร้องกันเลยร้องงิ้วโอ้โห
สรุปเขาทำได้หมดทั้งวง
ใช่
เขาเขาเป็นวงที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขาไม่ได้ทำได้แต่แรกแต่เขาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเจ้าล่างไม่ได้ลองยิวเป็นตั้งแต่แรก
เออ
อ่าจ๋ายก็ไม่ได้ลองเป็นแต่แรกเพราะเราไม่เคยเห็นจ๋ายกับเจ้าล่างลองโจเจ้าหนาน
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะวงนี้เหมือนเขาเป็นแก้วที่แบบรับได้ตลอดอ่ะแก้วแก้วเปล่าๆอ่ะที่รับได้เอาอะไรเข้ามารับหมดรับหมดอ่ะ
เนาะ
ใช่คือเป็นแก้วที่มันไม่มีเต็มเพราะว่าเพราะว่าก้นเขามันมีอะไรรองรับอยู่ข้างล่างที่ตุนไว้ไม่ได้ทิ้งนะตุนไว้ตุนไว้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแท้งน้ำขนาด
ไม่มีก้น
สองพัน ลิตรอะไรอย่างเงี้ย
รับได้หมดแล้วก็เปลี่ยนแปลงโชว์ตลอดไม่ซ้ำใคร ถ้าใครโชว์ไปแล้วเขาจะไม่เอามา
เรา เนาะ
เออ
เราแอบคิดอยู่ว่าไลท์จะเล่นอะไรวะอาทิตย์เนี้ย
อืม
ขนาดตอนที่เขาสัมภาษณ์โจโจหนานตอนแรกโจโจหนานยังยังพูดเหมือนไม่มีอะไรเลยพูดแบบว่า
ใช่
มันก็แบบยากอยู่นะที่จะแบบคำว่าวงกว้างผมว่ามันไม่มีคำว่าวงกว้างอะไรเหมือนกับแบบไม่สนใจอ่ะฉันจะเป็นไรอ่ะ
<chuckles> พี่ฉี พี่ฉีก็บอกว่า โอ้ เราไม่ค่อยถนัดเออเออ
เออปูมาแบบว่าไม่มีอะไรจะเล่นแล้วแล้วก็ปูมาบอกว่าทีแรกผมจะเล่นตีกลองผมจะเล่นหน้ากากผมจะเล่นนี้เขาเล่นไปหมดแล้ว
เออ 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 เออไม่มีคนเอาไปหมดแล้วเออ
ปูมาเหมือนคนตันอ่ะเหมือนตันแล้วความคิดแต่ไม่
อืม เหมือนกับว่าเออ กูไม่มีอะไรแสดงแล้วมั้ง อะไรประมาณนี้ แต่มา
เออ
โอ้ เซอร์ไพรส์
ใช่โอ้ฉันไม่รู้จะอวยยังไงวงเนี้ยคือมันดีจริงๆ
เออ ตั้งแต่เปิดก็ว้าวแล้ว ตั้งแต่ท่าเต้นพร้อมกันหมดเลย แบบตึ๊ก ๆ ๆ แล้วเจียอยู่ด้านหน้า
เปิด ใช่
โอ้โฮ ท่ากระตุกก็ตึ๊ก ๆ <chuckles> ไอ้เหี้ย <chuckles>
เปิดตอนแรกอ่ะพี่พี่พี่เลยเนาะพี่เลยเปิดเป็นเสียงงิ้ว
เออเจ้าเลย อืม
ที่เราคุ้นเคยใน The Use of Light
ใช่ ใช่
เราก็คาดหวังว่าจะมีพี่เย่ไหมไม่มี <laughs> พี่พี่เลยก็คือเปิดคนเดียวเลยโซโล่เดียวแล้วก็หลังจากนั้นนะก็เป็นแบบจายใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
จายออกมาแล้วก็มีเจอเจิ้นหนานแล้วก็เหมือนเดิมจ้ะเจอเจิ้นหนานกับล้วนนี่เขาชอบเล่นสลับหน้าเนาะฟรึบอย่างนี้ <laughs> เขาเปลี่ยนเร็วนะสองคนนี้อันดับหนึ่งกับสองเนี่ยเปลี่ยนหน้าเร็วมาก
เออๆ ๆ ๆ ๆใช่ แล้วก็มีท่อนของ พาร์ต ที่เล่นกระบอง สอง ท่อนน่ะ
โอ้ย
พี่เหย่ แกเด่นเลย
เท่มาก
แกอยู่ตรงกลาง
พี่เหยดีมาก
อืม
ใช่พี่เหยดีมากแล้วก็หลายๆคนคือเหมือนเหมือนเล่นแล้วแบบพร้อมกันเนาะพร้อมพร้อมเพรียงกันเหมือนเล่นเป็นแบบทุกคนทั้งทางที่
โอ้โฮสุดจัด อืม เออ
ถ้าเราไม่เห็นตอนซ้อมเราจะไม่รู้เลยว่าทุกคนผ่านความเจ็บปวดมามากแค่ไหนแบบฟาด
ใช่แต่ละคน
ฟาดหัวฟาดหลัง
แสดง <tsk> ได้ดีหมดเลย
ใช่
อืม
แล้วก็มีนี่ไงเขามีอ่ะอะไรนะมีกระบองเหมือนมีอะไรอีก
มี เชิดสิงโต
ใช่เออ
เขา เขาเรียกว่าสิงโตใช่ไหม แต่มันเป็นมังกรนะ
เหมือนเหมือนเหมือนซับจะขึ้นมาเชิดสิงโต
งง แต่เรา
เราก็ไม่มั่นใจ
สิงโตมันต้องเป็นตัว แล้วมีคนอยู่ด้านในหรือเปล่า?
เนาะ สิงโตมันจะต้องเป็นขนขนข้างหลังอะเนาะ
เออ ๆแล้วมีคนอยู่ด้านใน สอง คนเนาะที่เป็นขา
ใช่ อันนี้เหมือนมังกรนะเนาะ
อันนี้เป็นมัง อาจ อาจจะ ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นมังกรแต่ว่าอาจจะซับขึ้นเป็นสิงโต
อืม <chuckles> แต่ ข เขาเห็นตรงเดียว เสียตรงเดียวที่เอ็กต้าเหยียบมังกรนั่นแหละ เออ คนน่ะ คน เขานึกว่า เฮ้ย อุ๊ย เหยียบ เหยียบขาเกือบๆใช่เหยียบ
<laughs> เหรอเขาไม่เห็น
เหยียบจริง ๆ
อืมอืมอืม
ข้ามไม่ทัน จังหวะมันหมุนพอดีไง กำลังจะก้าวมันขึ้นมาพอดีเลยเหยียบ ดีนะไหวตัวทัน
เอเอกต้าคงเกรงแหละแสดงกับไล
เออ
เออแล้วก็มีเชิดสิงโตเนาะแล้วก็แบบนี่แหละเขาในเรื่องของความพร้อมน่ะก็คือ
อืม พร้อมมากอืม
พร้อมตลอดพร้อมมากใช่พร้อมแล้วก็มีช่อนท่อนนั้นไงท่อนของจือกวางที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก่อนที่จะเปิดสิงโตอ่ะก่อนที่จะเปิดเด
อืม ตีลังกา
ใช่ตีลังกามาเธอหวังให้อีกรอบหนึ่งเหรอ
ตี อืม ใช่ หวังตีลังกากลับหลัง
โอ้ยแค่นั้นก็ว้าวแล้วแต่กางเกงฉีกคือน้องกะน้องกางขาแบบ
เออ <chuckles> เอ อ
ตรงมากอ่ะใช่ดีเนาะเป็นโชว์ที่ไม่รู้จะอวยยังไงนะคะเราภูมิใจกับไลฟ์มาเสมอแล้วก็เป็นบอยแบนด์ที่เขาเคยพูดไว้ว่าเขาจะยกระดับ
ๆดีๆๆใช่ ยกมาตรฐาน
ใช่ยกมาตรฐานของบอยแบนด์จีนให้สูงขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก เอางี้ มาตาม
ยังจะถามอีกเหรอ
ประเพณี
ตามประเพณี
ที่เรามีมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง
อืมถามว่า
ทีมไหนดีสุด
ทีมไหนที่ชอบที่สุดละกันที่เราชอบที่สุดอืมเพราะว่าดีเนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
แล้วก็หนึ่งสองสามไลท์
อืม ไลเออ ทีมรองลงมา
อาร์วันเอส อี
รองลงมา
Rocket Girl
เออ
ใช่
ใช่ ต้องให้
ลองลงมา
รองลงมาอีกเหรอ น่าจะวงร้องประสาน
เอาคิดเหมือนกันเลย
เออ
เออทำไมเธอเลือกเหมือนฉันอ่ะถ้าสามอันดับก็วันนี้ก็ให้ตามนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่อืม
ดีมาก
ส่วนส่วน blackace นะก็เดี๋ยวไปค่อยไปติดตามน้องเนาะแล้วค่อยไปหาดูเสียดายไม่ได้เจอไม่ได้ดูโชว์น้องอีกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อันนี้มีซีซั่นเดียวใช่ไหมนี่
มีอันเดียว
เอากำ
อืมมีรายการ
น่าเสียดายเนาะ น่าจะมีอีก
นั่นแหละก็
อืม
จะได้เราไปติดตามผลงานของน้องหลังจากนี้นะคะอืมวงไลท์เนาะเป็น
ใช่ครับผม
เอ็มวี
อืม
พี วันนี้
ใช่
อาทิตย์หน้าอ่ะพูดถึงอาทิตย์หน้านิดนึงเอาเราได้ดูตัวอย่างไหมไม่ได้ตัวอย่างดูดูพี่เขาบอกกติกาอาทิตย์หน้าก็คือเหมือนกับว่าจะมีการแข่งสองสองรอบใช่ไหมรอบรอบแรกอ่ะก็คือจะให้ส่ง
ไม่ได้ดูอย่าง
vocal ออกมาประชันกันแต่ไม่รู้ว่าจะประชันแบบไหนนะทุกคนแล้วก็อันที่สองอ่ะก็คือให้
อืมไม่แน่ใจ เป็นร้องเพลงของทีมอื่น
ตรงเออให้ร้องเพลงของทีมอื่นก็เลยไม่รู้ว่ามันจะยังไง
เออน่าลุ้นอยู่นะว่าเราจะร้องเพลงอะไร เหมือนโจโจ้หนังว่าอยากร้องเพลงรัก
เนาะ
น้องบอก
น้องเคยร้องใน บีอาร์
เออ
คอนเสิร์ตเนาะที่น้องร้องแล้วน้องร้องไห้อ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ อืม น่าน่า
ใช่
น่าดูอยู่นะ
ใช่ใช่
พอพออยู่ใน ในไลฟ์ก็มี vocal หลายคนที่ร้องเก่งๆ อืม
เขา vocal ทั้งวง
<chuckles>
เต้นทั้งวง
เออ เออ
งิ้วทั้งวง
<chuckles>
แรปทั้งวง
เฮ้ย แต่เมนตลกมีคนเดียว
<laughs> จ่ายด้วยได้ไหมเพิ่มจ่ายเข้าไปด้วยผมเป็นคนหล่อไง
<chuckles> เออได้ได้ได้เออได้ เออ ร้องด้วยความหล่อเออ
ชอบความมั่นใจที่เราเถียงไม่ได้ด้วยนะหล่อจริงๆโอเคเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับอี
เออ ครับผม
พี นี้สนุกมากปัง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 
ใช่ โอเค
เอ็ม วี พี เราก็เหมือนเดิมแล้วก็อันดับหนึ่งอันดับสองก็คือในใจเราแน่นอนไม่เคยผิดหวังสองวงนี้นะคะ
ไลฟ์ ใช่ อืม ไลฟ์ ไลฟ์ไพ่ใน
นี่โอเคค่ะก็ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเจอกัน อี พี หน้าเนาะอันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ